สวัสดีค่ะนักเรียนในคลิปนี้นะครับครูจะมาสอนเรื่องการไหว้ระดับที่สามนะคะการไหว้ระดับที่สามเราจะใช้ไหว้ บุคคลเสมอกันหรือบุคคลที่อาวุโสกว่าไม่มากนะคะอย่างตามคลิปเลยที่ นี้จะเป็นเพื่อนกันเจอกันและทักทายกัน การไหว้นะคะก็คือผู้ชายกับผู้หญิงจะปฏิบัติเหมือนกันเลยค่ะก็คือเป็นการ ยืนตรงจากนั้นยกมือขึ้นมาค่ะให้อยู่ประมาณที่อกค่ะแล้วหูก้มหัวเล็กน้อยนะคะโดยที่หัวโป้มือจะอยู่ที่ปลายคางนะคะนิ้วชี้จะอยู่ที่ปลายจมูกนะคะ เราจะไม่ก้มตัวไปมากหรืออาจจะก้มตัวได้เล็กน้อยแล้วแต่สถานการณ์นะคะก็ถือว่าไม่ผิดปฏิบัติได้เหมือนกัน จากนั้นก็ก้มลงไปค่ะเมื่อจบก็เงยหน้าขึ้นแล้วก็มือลงไป ยืนตรงปกตินั่นคือง่ายไหว้ระดับที่สามนะง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เรามาชมคลิปเต็มๆกันค่ะ